วัดถ้ำกลองเพล จังหวัดหนองบัวลำภู มื้อนี้ก็พามาเที่ยววัดถ้ำกลองเพลนะคะ พี่น้อง จังหวัดหนองบัวลำภูเนาะค่ะ ได้มีโอกาสมาจังหวัดหนองบัวลำภู เลยแวะเที่ยววัดถ้ำกลองเพลนะคะ มากราบไหว้ขอพรนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นทางขึ้นเข้ามาในศาลาในโบสถ์เนาะจ้ะ ไม่ใช่โบสถ์ ในศาลานะคะ ศาลาที่ตั้งอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ เข้าไปก็จะเป็นเลยป้ายวัดเข้าไปก็จะเป็นศาลาใหญ่เนาะค่ะ จะเป็นหินนะคะ เป็นหินส่วนหนึ่งนะคะ ผู้บ่าวค่อยไปก็กวาด ปัดกวาดวัดนะคะ <laughs> ทางขึ้นเนาะ มีใบไม้เพิ่นก็เลยไปกวาดนะคะ สวยงามมากๆ เลยเด้อค่ะพี่น้อง เข้าไปจะเป็นหินนะคะ แล้วก็เป็นลานกว้างนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ที่เพิ่นติดไว้ แล้วก็มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะคะ ก็พากันเข้าไปกราบไหว้ เลาะชมดูพระพุทธรูป ดูความสวยงามในศาลานะคะ จากนั้นเราก็ขึ้นไปชั้นบนนะคะ ชั้นบนมีบันไดขึ้นไปก็จะเห็นมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่อีกส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เดินขึ้นมาก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ ก็มากราบไหว้นมัสการนะคะ กราบไหว้หลวงพ่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนาะค่ะ จากนั้นก็ลงมาข้างล่างนะคะ มีหลายจุดให้เราชมนะคะ เป็นถ้ำไม้ก็มีนะคะพี่น้อง เข้ามาข้างในนะคะ เข้ามาข้างในก็จะเป็นมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่เหมือนกัน มีปางต่างๆนะคะ หลายรูปแบบนะจ๊ะ จากนั้นก็เดิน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 เลาะชมวัดนะคะ จะขึ้นไปบนเจดีย์เนาะค่ะพี่น้อง ขอบอกนะคะว่าไปวัดนี้ไปไม่ทั่วนะคะ เนื่องจากว่าไม่รู้เส้นทางแล้วก็ไม่รู้จุดด้วย แล้วก็แดดร้อนมากๆนะคะพี่น้อง จากนั้นเราก็มีบันไดขึ้นไปนะคะ เดินมาอีก ข้างในภายในวัดเนาะจ้ะ ก็จะมีเป็นโขดหินนะคะ มีบันไดขึ้นไปเนาะจ้ะพี่น้อง พาไปเลาะชมโบสถ์ เขาเรียกโบสถ์หรือเรียกอะไร ก็พูดผิดก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วจะรู้จักแค่โบสถ์กับศาลาเนาะ อันนี้เป็นพระเจดีย์นะคะ เจดีย์ของหลวงปู่ขาวนะคะ นี่ช็อตเด็ดก็คือ ไฮไลท์ก็คือกลองเพลนะคะ เด็กชายนายเจ้าก็ขึ้นไป <laughs> เลาะ ขึ้นไปเคาะนะคะ จากนั้นก็เดินลงมาอีกฟากหนึ่งนะคะ พี่น้อง ก็จะเป็นบรรยากาศแบบว่าวิวทิวทัศน์เนาะค่ะ ภายในวัดนะคะ จะเป็นโบสถ์สีขาวนะคะ เดินไปเจดีย์สีขาวเนาะ สวยงามมากๆเลยนะคะ บรรยากาศภายในวัดร่มรื่นเงียบสงบมากๆนะคะ พี่น้องบ่ค่อยมีผู้คนพลุกพล่านปานใดเนาะจ้ะ ก็มีผู้คนไปกราบไหว้อยู่แต่ว่าไปแบบสงบเรียบร้อยนะคะ ภายในเจดีย์ภายในโบสถ์นะคะ ก็จะมีพระพุทธรูป ให้เรากราบไหว้นะคะ ไปจุดไหนก็ไหว้จุดนั้นเนาะค่ะพี่น้อง จากนั้นก็ออกมานะคะ เดินทางกลับบ้าน ไม่ใช่กลับบ้านเดินทางไปต่อนะคะ